ไอ้น้อง
ครับ
เอายาป่ะ
เท่าไหร่ครับ
390
เอาครับ
อ่ะนี่เอา โอ้โหหนักนะมึงเนี่ยหนักนะ
กินยังไงครับ
กินวันละ2 เม็ด ไม่เช้าก็ก่อนนอนนะ
แล้วช่วยอะไรบ้างครับ
อันเนี้ยมันช่วยเรื่องผิวขาวใส ไร้สิวเสริมภูมิต้านทาน
โอ้
พี่บูอีฟอ่ะเคยได้ยินปะ
ไม่เคยครับ
เนี่ยพี่บูอีฟ
โอ้ ดีครับ
ดีดีดี390 บาทเองน้อง แต่ว่าอันนี้พี่ให้ฟรีนะพี่ให้ฟรี
ครับพี่
แต่ว่าคราวหน้าถ้ามึงจะซื้ออ่ะ ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกนะ
ครับ
ลองเข้าไปดู
ที่ตัวแทนอีฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวแทนอีฟทั่วโลก หนักนะมึงอ่ะหนักนะ